สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวคีมตัดของ FUJIYA ตัวนี้เป็นรุ่น 90S นะครับ-125 ตัวนี้เป็น Plastic Cutter Nipper มีขนาด 125 mm นะครับ หรือ 5 นิ้ว ใบมีดเนี่ยเป็น Micro mirror มีความแข็งแรงทนทาน อันนี้ผมจะลองตัดตัวสายไฟ เป็นสายไฟประกอบชิ้นงานนะครับ เห็นไหมครับ ตัดง่ายมาก ตัดตึ๊บนะครับ สบายมือครับ ตัดแป๊บเดียวก็ได้แล้ว ใช้งานได้โดยทั่วไปนะครับผม ตัวนี้มีสปริงอยู่ ตัดง่ายมาก จะตัดให้ดูอีกรอบนึงครับ เห็นใกล้ๆเลย เห็นไหมครับ ตัวนี้มีสปริงรองรับนะครับ ไม่ปวดมือด้วย ตัดสบายมือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัดพลาสติก หรือว่าตัดสายไฟนะครับ ผมตัดง่ายมากเลย เห็นไหมครับ ตัดง่ายมากตรงนี้ ตึ๊บ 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 น่า ตัดได้แล้ว ต่อมานะครับ เราจะเป็นการตัด register นะครับ หรือทางอิเล็กทรอนิกส์เรียกว่า R นะครับ เป็นชิ้นส่วนของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับผม ตัดง่ายมากครับผม สบายมือ ไม่ปวดมือครับผม นี่ นี่เห็นไหมครับ ตัดง่ายมาก ไม่ปวดมือครับผม ตัดทั้งวันยังได้ครับผม นี่ ชิวๆครับผม รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่น 90S-25 นะครับ Plastic Cutting Nipper นะครับ ของ FUJIYA อันนี้ผมจะตัดตัวยางรองแท่นไมค์นะครับ ตัดง่ายมากครับ นี่ แป๊บเดียวหลุดแล้วครับ นี่ แป๊บเดียวหลุดครับผม ตัวนี้คมมากครับผม ตัวนี้นะครับ มีขนาด 125 mm นะครับ ขนาด 5 นิ้ว ใบมีดเป็น Micro mirror นะครับ มีความแข็งแรงทนทาน อันนี้ผมจะตัดตัวพลาสติกนะครับ ตัดง่ายมากครับผม ใช้เวลาแป๊บเดียว ไม่ต้องใช้ระยะเวลานานครับ ไม่เมื่อยมือครับผม ตัดออกมาจะเป็นแบบมน ตัดง่ายมากครับ สะดวก ตัวนี้มีสปริงนะครับผม ช่วยในเรื่องของการยืดหยุ่นในการทำงานนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรุ่น 90S-125 นะครับ Plastic Cutting Nipper นะครับ